สวัสดีครับ ชื่อตองนะครับ สุพัฒน์กิจถาวรรัตน์อ่าเป็น Sound Designer ครับ Sound Designer อ่าส่วนตัวผมคิดว่าเป็นคนที่เสริมประสบการณ์ เสริม experience ให้กับงานสื่อประเภทต่างๆ โดยหน้าที่เขาคือการสร้างเสียง การออกแบบเสียง เพื่อให้ประกอบกับงานประเภทนั้นๆ เช่น งานหนัง แอคชั่นที่อาจจะต้องการความดุเดือด ความเมามันอะไรอย่างนี้ ก็จะมีเสียงปืน เสียงเตะต่อย อะไรอย่างนี้ หรือว่าเสียงระเบิด หรือถ้าเป็นหนังรักอาจจะต้องการเสียงบรรยากาศหวานๆ เสียงลม เสียงน้ำ อะไรอย่างนี้ สบายๆ อะไรประมาณนี้ เริ่มจากตั้งแต่สมัยมหาลัยตัวเองเป็นนักเรียนหนัง แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนคนรอบข้างก็อยากเป็นผู้กำกับคนนึงอยากเป็นตากล้องอะไรอย่างนี้ รู้สึกว่าเราอยากทำอะไรที่มันแตกต่างออกไป ก็เลยสนใจทางด้านเสียง แล้วก็ได้ทำพวกเสียงในกองถ่ายอะไรก็คือการอัดเสียง แต่ว่าทำไปสักพักเนี่ยรู้สึกว่าอยากใส่ความครีเอทีฟลงไป เพราะว่างานเสียงในกองถ่ายมันจะเป็นงานที่แบบเน้นแก้ปัญหาซะมากกว่า อะไรอย่างนี้ เราก็เลยได้ไปฝึกงานที่บริษัทวันคูแล้วก็ได้เรียนรู้จากตรงนั้นเป็นครั้งแรกอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็มีการแบบหาข้อมูลมาเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่าได้ทำจริงๆจังๆอ่ะคือตอนฝึกงาน ผลงานที่ผ่านมาล่าสุดคือซีรีส์เรื่อง Girl from Nowhere EP หก ที่ได้ทำ Sound Design มีงาน Garena Virtual Unite ที่จะเป็นตัวหนังสั้นเล็กๆ ระหว่างตัวอีเวนต์งานที่จะได้ทำ Sound Design Sound Edit แล้วก็รวม Mix ไปด้วยเลย แล้วก็มีพวกหนังสั้นต่างๆ ตามมหาวิทยาลัย แล้วก็มีโฆษณาครับ พูดตรงๆเลยถ้าจะเป็นหนทางที่ตรงที่สุดเนี่ยคือจะเป็นคนที่จบทางภาพยนตร์หรือว่าทางดนตรีอะไรประมาณนี้ที่จะมาลงทาง Sound Design แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องสายนั้นโดยเฉพาะแค่มีมี passion ในการแบบสร้างงานสร้างสร้างเสียงอะไรเงี้ยเราว่าก็สามารถมาเป็น Sound Design ได้ ปกติเราไม่ค่อยทำเสียงที่มันแบบโดดเด่นออกมาขนาดนั้นคือเหมือนเราพยายามจะ blend ไปกับตัวหนังเพื่อให้มัน smooth ไปกับตัวหนังมากที่สุด เราจะแบบเหมือนพยายามไม่แย่งซีนภาพไม่ใส่อะไรที่มันใหญ่เกินไปคือเหมือนพอเสียงมันเป็นอะไรที่ คนเราอะรับรู้อยู่ทุกวันทุกวันทุกวันมันเป็นเหมือน background ของชีวิตเรา ถ้าเราทำให้มันโดดเด่นขึ้นมามากเกินไปจนไปแย่งซีนอะไรบางอย่างที่อย่างเช่นภาพอะไรเงี้ยมันจะทำให้คนดูหรือว่าคนที่กำลังมีประสบการณ์กับร่วมกับตรงนั้นอยู่อ่ะเขาอาจจะหลุดออกมาได้ เราเลยเลือกที่จะทำให้มันไหลไปตามอารมณ์หรือว่าไหลไปตามสถานการณ์ของตัวภาพหรือตัวสื่อมากกว่า คืองานเสียงมันไม่ไม่จำเป็นต้องโดดเด่นยกยกเว้นจุดที่ต้องการความโดดเด่นของมันอย่างความเงียบอย่างความเงียบอย่างในหนังเรื่อง Star Wars ภาค Last Jedi มันจะมี moment หนึ่งที่มันจะเป็นแบบยานมันจะ light speed เข้าไปใส่พวกยานยานของ Order อ่ะเอออันนั้นคืออันนั้นคือเป็นส่วนส่วนที่เสียงทำงานสูงมากถึงแม้ว่าจะเป็นเสียงเงียบนะแต่ว่ามันทำให้แบบเข้าถึง moment นั้นมากๆอะไรเงี้ยอันนั้นคืออาจจะเป็น moment บาง moment ที่เขาอยากจะให้เสียงแย่งซีนขึ้นมาอะไรอย่างนี้อยู่ที่จุดประสงค์ของซีนอยู่ที่จุดประสงค์ของ moment นั้นๆว่าเขาอยากเล่าอะไรอยากเล่าด้วยเครื่องมืออะไร จริงๆเป็นคนที่แบบไม่ได้มีไอดอลในสายอาชีพขนาดนั้น คือเราชอบฟังพอดแคสต์การเป็น session การพูดถึงการทำงานของงานเรื่องต่างๆของคนของคนต่างๆในในวงการที่แบบอยู่ต่างประเทศเนี่ยของคนชาวฮอลลีวูดอะไรเงี้ย แต่ว่าเราแบบไม่ได้มีเป็นไอดอลเลย เพราะเรารู้สึกว่างานเสียงประกอบสื่อเนี่ยมันเป็นงานที่ใช้สำหรับเซิร์ฟผู้กำกับอีกที เป็นงานที่แบบทำงานตาม vision ของผู้กำกับ ซึ่งมันจะไม่มี character เด่นชัดมากๆ เหมือนกับงาน art ที่เป็นดนตรี หรือว่าเป็นงานศิลปะที่เป็นวาดภาพวาดอะไรพวกนี้ที่มันจะมีแบบลายเส้นของตัวเองชัดเจน อันนี้เหมือนเรา serve vision ของผู้กำกับมากกว่า อย่างแรกที่เราทำคือเราทำความเข้าใจเรื่องก่อน เพราะว่าเหมือนเราจะทำงานทุกอย่างโดย based on story based on เรื่องว่าเราจะเล่าเรื่องยังไง message ที่เขาต้องการคืออะไร ถ้าเป็นหนังหวานอาจจะต้องการเสียงที่นุ่มๆหน่อย ถ้าเป็นหนังแอคชั่นอาจจะต้องการเสียงที่แข็งๆรุนแรงหน่อย จากนั้นเราก็แบบคุยกับผู้กำกับเช็ค brief อีกทีว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ แต่ว่าเราจะมีไอเดียของเราอะเสริมไปด้วยอยู่แล้วว่าแบบโอเคที่เราดูเราคิดแบบนี้นะ ถ้าที่คุณที่คุณต้องการแบบนี้นะ แล้วเราลองมาคุยกันว่ามันไปใน way ไหนได้บ้างอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าจากการที่เขา brief มาแล้วเรารับทำอย่างเดียวมันจะกลายเป็นว่าเหมือนเรากลายเป็นเครื่องมือเป็น tool ไปซะมากกว่า ไม่ได้เป็นแบบงานศิลปะที่มาจากไอเดียเราโดยตรงด้วยอะไรเงี้ย อยากจะให้เจอกันครึ่งทางอะไรอย่างนี้ พอเราคุยกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เริ่มคิดว่าเราจะเอาเสียงแบบไหนมาใช้ หาเสียงจากไหนดีอะไรเงี้ย อย่างแรกเราคือเราก็คือลองลองหาใน library ลองหาในโปรแกรมที่เรามีก่อน หรือว่าถ้ามันมีหรือไม่มีอะไรเงี้ยเราก็ออกไปอัดเพิ่ม แล้วก็จะมีพอพอได้ภาพมาเราอาจจะต้องลองไปวางกับภาพดูว่ามันตรงกับภาพไหมเข้ากับภาพได้ไหมอะไรอย่างนี้ ว่ามันแบบหลุดจากภาพไหม คือเขาจะเรียกว่าแบบติดภาพไหม คือถ้าเสียงแบบวางไปแล้วมันแบบรู้สึกแบบไม่ใช่ไม่ใช่ที่ของมันอ่ะเขาจะแบบเรียกว่าแบบเสียงมันไม่ติดภาพอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าติดภาพหรือว่าอาจจะอีกนิดนึงเราอาจจะต้องบิดอะไรหน่อยไหม เอาย่านนี้ลงเอาย่านนี้ขึ้นหน่อย เพื่อให้มันอยู่กับภาพ หรือว่าอาจจะต้องใส่เสียงก้องเข้าไปให้มันสามารถวางไปกับภาพได้แบบ smooth อะไรอย่างนี้ คนทำเสียงอ่ะจะมีความเป็นงานปลายน้ำประมาณนึง ซึ่งจะมีปัญหากับ deadline เหมือนตั้งแต่ต้นโปรเจกต์ตั้งแต่เริ่มเขียนบทตัดต่อ สมมติว่ามีโปรเจกต์สามเดือน เขียนบทหนึ่งเดือน ถ่ายทำอีกหนึ่งเดือน ตัดต่ออีกกี่อาทิตย์ก็แล้วแต่ สุดท้ายพอมันจะถึงกว่าจะถึงทำเสียงอ่ะ มันคือไทม์ไลน์ของเวลามันจะเหลือนิดเดียวแล้ว ซึ่งอันเนี้ยเหมือนเป็นปัญหาตลอดเลย ซึ่งเข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้เป็นเป็นธรรมชาติของสายงานอะไรอย่างนี้ ซึ่งแบบมันจะทำให้บางทีมันมันจะบีบเวลาเราให้เหลือเวลาทำนิดเดียวอะไรเงี้ย บางทีมันกลายเป็นว่าพอมันเหลือเวลานิดเดียว เราได้แต่แบบทำให้ออกมาดีที่สุดในเวลาที่มีมีจำกัดอะไรเงี้ย โดยที่บางทีเรารู้สึกว่าถ้าเรามีเวลาเพิ่มเราสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ แต่ว่าด้วยเวลาที่มันมีเท่านี้เราเลยสามารถทำได้เท่านี้อะไรอย่างนี้ อ่าด้วยความที่แบบว่าเราก็แบบเล่นเกมเยอะประมาณนึงแล้วก็ดูหนังเยอะเป็นเหมือนว่าคนชอบดูดูสื่อเสพสื่ออะไรเงี้ยมันก็มีทั้งสื่อที่เป็น linear อย่างหนังซีรีส์อะไรเงี้ยกับสื่อที่เป็น interaction อย่างเกมส่วนตัวเรางานที่เราชอบอะจะมาจากเกมเพราะรู้สึกว่ามันเป็นงานที่แบบมี character ประมาณนึงได้เล่นกับเสียงเราเป็นสามารถแบบมันจะสามารถ trigger กับการทำเสียงได้อะไรเงี้ยอย่างการเดินเราสามารถ trigger กับมันได้อะไรเงี้ยถ้าเป็นหนังเราจะดูผ่านไปผ่านไปแต่อย่างเสียงในเกมเราสามารถวนเล่นกลับไปอะไรอย่างนี้ได้ก็เสียงจากงานที่ชอบคืออ่าเป็นจากเกมอ่า Hellblade Senua's Sacrifice คือย้อนกลับไปตอนนั้นอาจจะเป็นอะไรที่ใหม่ประมาณนึงคือเสียงเสียง สาม ดี พวก เอ เอส เอ็ม อาร์ ที่สมัยนี้เขาชอบเอาไมค์แบบนั้นมาทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ แต่ว่าย้อนกลับไปเมื่อแบบ เกมไม่แน่ใจกี่ปีแล้วแต่ว่าในสมัยนั้นอะพอเราฟังครั้งแรกเรารู้สึกว่ามันแบบโอ้โห แบบฟังแล้วแบบขนลุกเลยโอ้โหคือมันคือการเอาเสียงมาใช้กับการเล่าเรื่องจริงๆมันไม่ใช่แค่การทำเสียง สาม ดี รอบทิศทางเฉยๆแต่ว่ามันคือการเอาเทคนิคของเสียงนั้นน่ะมาใช้เล่าเรื่องของคนที่มีอาการแบบเป็นโรคจริงๆเออเราเลยรู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่แค่การเล่นเทคนิคแต่มันคือการเล่าเรื่องโดยผ่านเสียงจริงๆซึ่งตรงนี้เราถือว่าเป็น sound design ที่แบบดีมาก คืออย่างในอย่างในยุคปัจจุบันเนี้ยถ้ายังไม่มีการจ้างงานหรือว่าถ้าแบบไม่มีใครจ้างงานมาแต่ว่าเราอยากจะลองทำเฉยๆอะไรเงี้ยเพื่อเช็คว่ามีคนคอมเมนต์ไหมหรือว่า feedback เป็นยังไงเนี้ย คือเราเห็นพวกตาม Twitter ของฝรั่งอะไรอย่างงี้เขาจะมีพวก hashtag sound design hashtag game sound design hashtag อะไรพวกนี้เราอาจจะลองทำดูแล้วอัปโหลดลง Twitter จากนั้นก็ hashtag ตามพวก sound design อะไรพวกนี้เพราะว่าพวกนี้เขาจะแบบเป็นคนที่แบบค่อนข้าง responsive ประมาณนึงแบบเวลาใครมี hashtag อะไรเงี้ยเขาก็จะมาดูแล้วเขาจะบอกว่าโอ้ยสุดยอดมากเลยอะไรหรือว่าถ้าเราต้องการคอมเมนต์อะไรเงี้ยก็บอกว่าเราก็แบบเขียนไปเลยว่าเราต้องการคอมเมนต์อะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ต้องเขียนภาษาอังกฤษหน่อยเพราะว่าจริงๆพวกนี้เป็นสังคมของแบบพวกคนทำเกมต่างประเทศคนทำเสียงต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาจะออกมาตอบกันค่อนข้างเยอะอยู่หลายๆอย่างจากที่เราได้บางทีก็มาจากพวกแบบพวกคลิปของพวกคนทำเสียงต่างชาติที่เขาโพสต์ลงมาแล้วเราก็ไปดูเว้ยอ๋อมันเป็นเทคนิคนี้มันเป็นเทคนิคนี้หรือว่ามันมีลูกเล่นอันนี้อะไรอย่างนี้เราก็ได้มาตรงนั้นเยอะเหมือนกันประมาณนึงก็เป็นพื้นที่ในการปล่อยแล้วก็ ขอ feedback งานได้อะไรอย่างนี้แต่ถามว่าจำเป็นต้องทำเพจเลยไหมเราคิดว่าแบบคือจะทำก็ได้คือการทำเพจมันก็เป็นข้อดีตรงที่ว่าเราจะ present ตัวเองได้ขายตัวเองได้ว่าโอเคเรามีความสามารถแบบนี้นะเราจะสามารถเขียนไปได้ว่าโอเคเราทำงานแบบนี้ด้วยไอเดียแบบนี้สามารถ break down งานของเราได้โดยจะมีที่รวมงานของเราที่รวมความคิดของเราแล้วเวลาเราจะให้คนอื่นดูอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็น port ของเราในเพจนั้นอะไรอย่างนี้ด้วยเหมือนกันแต่ที่เราเคยเห็นมาก็จะเป็นทำพวกเว็บไซต์อะไรอย่างนี้ที่แบบจะรวมผลงานอะไรอย่างนี้ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีแบบสามารถทำเว็บไซต์ได้แบบเป็นเว็บไซต์สำเร็จรูปอ่ะก็มีเยอะอยู่ประมาณนึงอะไรอย่างนี้สามารถทำได้ด้วยเหมือนกันในการเพื่อที่จะขายตัวเองในการส่ง port อะไรอย่างนี้ คือสำหรับคนที่สนใจงานทางด้านทำเสียงหนังหรือเสียงประกอบสื่ออะไรเงี้ย ต้องเหมือนเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในพื้นที่ของ งานนั้นๆหรือว่า เอ่อสื่อประเภทนั้นๆแต่ว่าโอเคเราอาจจะยังไม่สามารถเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในพื้นที่นั้นได้แต่ว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยมันมีตัวตนทางทางแบบทางออนไลน์อะไรเงี้ยเราสามารถเอาตัวตนทางออนไลน์ของเรา Twitter Facebook อะไรเงี้ยเข้าไปติดตามผลงานหรือว่าคนที่เขาทำงานแบบนั้นเพื่อจะดูว่าเขาคิดยังไงไอเดียยังไงเทคนิคในการทำงานอะไรเงี้ยหรือว่าตาม YouTube อะไรเงี้ยมันมีสอนแบบเยอะมากๆเลยทั้งที่แบบเป็นฟรีหมดเลยก็มีอะไรเงี้ยก็มีคนเขาแบบเอามาปล่อยอยู่ซึ่งก็เริ่มเริ่มจากตรงนั้นก็ได้คือพอพอเราศึกษาได้ประมาณนึงถ้าถ้าเราคิดว่าเราชอบจริงๆถ้าเราอาจจะลองไปขอฝึกงานอะไรอย่างงี้ซึ่งมีหลายหลายๆที่ก็รับเด็กฝึกงานอะไรอย่างงี้ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นอย่างเราก็เราเริ่มจากการฝึกงานเหมือนกันในการเริ่มทำ Sound Design ในเริ่มการเริ่มทำเสียงประกอบภาพประกอบสื่อก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีเพราะว่าได้ทำงานจริงได้อยู่ในพื้นที่ของคนที่เขาทำงานกันทุกวันทำงานประสบการณ์การทำงานเป็นพันชั่วโมงเป็นหมื่นชั่วโมงเราได้ไอเดียจากเขาได้แนวความคิดจากเขาได้เทคนิคจากเขาอะไรอย่างนี้จากนั้นเราค่อยมาต่อยอดกับงานที่เราสนใจ งานที่เราอยากทำอะไรอย่างนี้ครับผม ยังไงโอกาสหน้าถ้าได้ดูหนังหรือว่าดูซีรีส์อะไรอาจจะลองฟังเรื่องเสียงให้ ละเอียดขึ้นนิดนึงอาจจะได้เจออะไร ที่มันพิเศษมากขึ้นหรือว่าเป็นส่วนผสมลับที่คนทำใส่ไปแล้วไม่รู้ตัวมาก่อนก็ได้ แล้วก็ขอฝากผลงานเรื่องเอ่อ Girl from Nowhere หรือว่าเด็กใหม่ซีซั่นสองด้วยนะครับส่วนตัวผมทำ Sound Design ตอนที่หกแต่ว่าดูทุกตอนได้เลยขอบคุณมากครับ